สวัสดีครับ พบกับนัทคุงสั้นๆนะครับ วันนี้เข้าเกมมาครับ วันนี้จะมาอธิบายครับว่าศักยภาพ หนึ่งดาวก็ตอนนี้หลายคนน่าจะแม็กกันแล้วเนาะ ก็มีคนขอมาครับทำคลิปนะ ผมก็จะมาอธิบายนะครับว่า ทักษะไหนยังน่าใช้ยังควรใช้อยู่นะครับ อ่า อันนี้ผมอยู่ stage หกร้อยแล้วนะครับหกร้อยสองนะ ก็ติดอันดับเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกันครับ ติดอันดับอันดับโลก หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ อันนี้คุณเบบี้ชาร์กนะ เบบี้ชาร์กเก้าร้อยสิบสามครับ ร้อยสิบสาม ใช้ skill ตามนี้เลยนะครับ ระเบิด ระเบิดทอง อันนี้ลูกโป่งบิศาจนะครับ ส่วนคนจีน คนจีนพลังเท่าไหร่นะ ห้าล้าน โอ้โห พลังห้าล้านครับคุณผู้ชม ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะห้าล้านตัวเก่า ตัวเก่าระดับห้า นะครับ นี่ skill บิศาจสำคัญมาก เออ เขาใช้กันทุกคนเลย คนจีนนะครับ แม่ หนุนอันดับประเทศไทยครับ ผมก็อยู่หกร้อยนะ ก็สูงสุดเป็นคุณเบบี้ชาร์กนั่นเองนะครับ อันนี้เพื่อนผมก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูทักษะกันเลยนะครับ ทักษะนะครับ ก็ผมแนะนำให้สุ่มตลอดนะ วันหนึ่ง แต่ว่า ruby เอาไว้เก็บสุ่ม สุ่มพวก pick up พวก ranger เดี๋ยวนะครับ ส่วน ส่วนสำหรับ orb ก็หาฟรีเอาครับคุณผู้ชม อย่า อย่าเอาเพชรไปซื้อ ช่วงนี้อย่าเอาเพชรไปซื้อ orb นะครับ เพราะว่าไม่คุ้มนะ เพราะว่าเอาไปเปิด ranger ดีกว่านะครับ เผื่อได้อะไรระหว่างทาง เผื่อได้ขึ้นระดับนะครับ มันจะเห็นผลเยอะนะครับ เนี่ยแบบนี้ครับ ทำให้เราผ่านด่านได้ง่ายๆเลยนะครับ โอเค ทักษะก็สุ่มตรงนี้ใช่ไหม ทักษะก็ให้สุ่มทุกวันครับ สำคัญมากนะ สุ่มทุกวันดีที่สุดนะครับ เพราะว่า ตอนนี้เวลห้า มันอยู่แค่สี่ดาว แต่ว่าถ้าคุณเจ็ดร้อยหนึ่งเมื่อไหร่ เจอกันแน่นอน ผมใกล้แล้ว ปีเดือนหน้ามกราเจ็ดร้อยหนึ่งมาแน่นอนนะครับ เจ็ดร้อยหนึ่งก็จะได้ปลดล็อกห้าดาวแล้ว อ่า คราวนี้มันก็จะค่อยไอ้นี่ขึ้นหน่อยนะครับ แล้วพอไปเรื่อยๆหนึ่งดาวมันก็จะไม่ออกแล้วนะครับ เพราะว่ามันตันไปแล้วนะครับ เออ เกมมันคิดไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะตันนะ อันนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ คู่หูเก้าสิบ มีคู่หูเหลือสามสิบใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราไปดูทักษะที่ผมใช้กันเลยครับ ตอนนี้ผมใช้เบื้องต้นนะ หมูป่าครับ หมูป่าเวลร้อยครับ damage เจ็ดสิบแปดจุดเก้าหนึ่งครับ แต่ว่าใช้ดีครับ แล้วก็จรวดนะ อันนี้คลาสสิกเลยใช้นะครับ Damage ค่อนข้างดี แต่มันเป็นซิงเกิลนะ ก็ดูดีๆครับว่าคุ้มหรือไม่นะครับ แต่ผมว่าผมกะจะสลับใช้หัวใจหัวใจผมก็อยากใช้นะ ผมใช้เลยเด้อ หัวใจดีปะวะ ปึ๊บ เฮ้ย หัวใจก็ดี แต่ผมไม่ใช้นาน ผมใช้ติดจรวด แต่หัวใจมันเจ็ดวิเองไง มันแบบเนี้ย แปะ เฮ้ย ดีดีดีอยู่ครับ พอมันเป็นเวลร้อยมันก็ดีอะ หัวใจแล้วกันนะครับ แล้วก็ลูกโป่งอันนี้สำคัญมากแรงครับ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แรงมากๆ อันนี้ สามสามสามจุดสาม เฮ้ย เอาซะสวยเลย เลขจงใจไปเนี่ย เออ เกมจงใจหรือเปล่าไม่รู้นะ ส่วนอันนี้ครับ อันนี้เป็นไฮไลท์ เป็นไฮไลท์ของ LINE Idle Rangers เป็น tier เอส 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 เลยครับ สำหรับ skill นี้ครับ ให้ผมให้เป็น สุดยอด damage จริงๆนะครับ ไอ เอท นะครับ damage เจ็ดร้อยเจ็ดเจ็ดห้าจุดห้า นะครับ ซึ่งแรงโคตรๆ อภิมหาแรงจริงๆนะครับ อ่า อันนี้แนะนำให้ใช้นะ เพราะว่าแรงจริงนะครับ ใช้ยาวๆยันอันนี้ได้เลย stage หนึ่งพันได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ผมแนะนำนะครับ คร่าวๆ ส่วนอันนี้อนาคตก็อาจจะหยิบจับมาใช้ แต่ว่าตอนนี้ยัง damage เบาครับ เพราะว่า เรายังสุ่มไม่ค่อยได้นั่นเอง ต้องรอ rate เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเยอะกว่านี้ก็จะได้เห็น meta พวกนี้เข้ามานั่นเองนะครับ เพราะว่าเวลที่มันเยอะขึ้นเนาะ อนาคตเราไปเอาห้าดาวละ ไอ้พวกเนี้ยมันก็จะออกง่ายละ แล้วอันนี้ก็จะทยอยเต็มเวลเต็มนะครับ ก็จะได้แต่เขียวแล้วอันนี้ อ่า เพราะว่าพวกที่หนึ่งอ่ะมันอัพพวกนี้ตันหมดแล้วครับ พวกเนี้ย พวกเขียว พวก พวก พวกสามดาวตันหมดแล้ว ซึ่งผมสายฟรีผมยังได้แค่นี้เองนะ ซึ่งมันใช้ orb เยอะมากครับ น่าจะหนึ่งล้านได้นะครับ จะตันได้นะครับ ซึ่งเยอะมากหนึ่งล้าน orb นะครับ ถึงจะไปเวลอันนี้ใช่ไหม เขาน่าจะไปตันกันอันนี้แหละ เออ ก็ ค่อนข้างจะเปลืองนะครับ แล้วก็ มันเป็นการอะไรอ่ะ เป็นการประหยัดเวลาเนาะสำหรับการเติมเกมนะครับ แต่ว่าผมก็จะยังฟรีอยู่เหมือนเดิมครับ คอนเทนต์นะ สายฟรีอยู่เหมือนเดิมนะครับผม โอเค ผมก็จะใช้ skill ทักษะตามนี้นะครับ ส่วนถามว่า orb ซื้อจากไหนใช่ไหม บางคนไม่รู้ครับ นี่ครับ พาไปดูครับ orb ซื้อจากตรงนี้ครับ นี่ครับ หนึ่งหมื่นเพชรได้สองแสนครับ แต่ผมไม่เคยนะ ผมเปิดส่วนมากผมห้าพัน เคยห้าพันไปรอบนึง แล้วก็สามพันสองรอบ ก็รู้สึกเสียดายเพชรมากตอนนี้ <laughs> อยากได้คืนมากเลยครับ ก็ผมอยากเอาไปเปิด Ranger มากกว่าแล้วตอนนี้นะครับ เพราะมัน Ranger มันออกใหม่แล้ว นะครับ ส่วนแพ็คอันนี้แนะนำไหมก็ยังไม่แนะนำครับเท่าไหร่ครับ แต่ว่าถ้าอยากแนะนำจริงๆครับ ผม จะแนะนำอันนี้ก็ได้ อันนี้คุ้มป่าวะ เออ อันนี้นี่นี่นี่คุ้ม อันนี้น่าจะคุ้มอยู่ครับ โอ้ได้ตั๋ว pick up เท่าไหร่เนี่ย หกสิบตั๋วหกสิบห้าตั๋วนะครับโอ้ยนี่ค่อนข้างเยอะเลยคุ้มมากพันหนึ่งเหรอโอ้พันหนึ่งเลยเหรอคุ้มป่าวะ ก็ลองคำนวณดูนะคุณผู้ชมแต่อันนี้ พัด quest อันนี้คุ้มแน่นอนนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับสามร้อย โอ้โหโอ้โหสามร้อยโอ้โหได้เก้าพันปะ เก้าพันเก้าเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เก้าพันแน่นอนเก้าพันน่าจะเก้าพันเยอะมาก เยอะมากคุ้มมากครับอันนี้ ไปได้ไกลเลยครับ แค่สองร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับใครมีทุนก็จัดได้เลยครับอันนี้ผมแนะนำนะจัดได้เลย อ่าอันนี้อันนี้โหอันนี้ได้สองตัวผมเพิ่งรู้นะเนี่ย ได้ได้สองตัวเลยเหรอ โอ้ ให้สองตัวครับเก้าร้อยบาทนะครับโอ้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทโอ้จุกๆเลยแพงจัด เก้าร้อยอีกแล้วครับอันนี้ส่วนตั๋วทองอันนี้เท่าไหร่อันนี้เหลือหกเก้าเก้าอ่ะอันนี้จะได้ตั๋วนดโนมานะครับอันนี้อะไรอ่ะเนี่ย อันนี้แพ็กการ์ดเท่าไหร่สี่ร้อยไม่คุ้มไม่คุ้มไม่แนะนำครับ นี่เท่าไหร่วะ อันนี้ห้าร้อยอ่ะคุ้มไหมเนี่ยได้เยอะอยู่นะ เออได้เยอะอยู่เพชรฝั่งฝั่งซ้ายนะครับพาสเตทพาสเตทก็คุ้มไหม สามร้อยโหไม่ค่อยกลางๆว่ะพวกนี้กลางๆนะครับอยากให้เปิดแพ็คกระป๋องดีกว่า ถ้าอยากมองคุ้มค่าที่สุดนะ ไปจัดแพ็คกระป๋องเลยครับ อ่ะมันมีเอ้ยมันมีทักษะมาขายด้วยใช่ไหมผมเห็นแบบๆนะ ทักษะทักษะใช่มันต้องมีทักษะขายผมจำได้นี่ทักษะห้าดาวผมไม่เอาส่วนตัวผมไม่เอาครับใกล้จะเจ็ด stage เจ็ดร้อยแล้วมันเดี๋ยวมันก็ได้แล้วครับ แล้วซึ่งไม่รู้มันจะเก่งหรือเปล่าด้วยครับเพราะมันต้องได้เวลสูงๆนะครับผมจะสู้ไอ้พวกสองดาวดาวหนึ่งไม่ได้ครับ damage มันจัดกว่านะครับผม นะ อันนี้ก็ไม่เติมไม่เติมครับไม่เติม ถ้าให้เติมแนะนำก็ อันนี้ดีกว่า วิจัย buff วิจัย buff คุ้มสุดแล้วครับข้างล่างนะ ส่วนอันนี้ร้อยวันก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยถ้ามีทุนนะครับ ถ้ามีทุนก็จัดกันก่อนเลยนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้สำหรับการแนะนำทักษะนะโอเค โอ้ยแพ้แพ้เหรอ เฮ้ย stage ตก stage รัวๆเลยอะอะไรวะ ซีเรียสปะเนี่ย จริงจังแบบนี้ เนี่ยผมเล่นเนี่ยหัวใจแล้วตก stage เลยเห็นไหมผมเลยใช้จรวด คุ้มกว่า จรวดจ่ายได้เยอะกว่า คือผมอยู่หกร้อยนะครับผมครั้งที่หกร้อย ก็จะแนะนำประมาณนี้นะครับสำหรับทักษะ เดี๋ยวเราไปแถมนี่ด้วยนะคู่หูก็ คู่หูผมก็ยังใช้นี่เหมือนเดิมนะครับ แท้งสามตัว นะครับแท้งสามตัวเอามารับเอามารับตีนนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับเพราะมัน เพราะว่าตัว carry ผมก็มีและสองตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ carry นะครับเฟสเป็น mage สิสองตัวนี้เป็น mage นะครับ สองตัวแล้วก็แท้งหนึ่งนะครับผมก็เลยอยากมีตัวแท้งเพิ่มก็เลยเอา คู่หูเป็นสาย ระยะใกล้มานะครับ ขอไปก็จะประมาณนี้ครับส่วนระยะไกลผมก็แนะนำบางด่านนะแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ว่าส่วนตัว ส่วนตัวผมจะใช้แต่ระยะใกล้นะครับผมโอเค ก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็การแนะนำอันนี้ใช่ไหม ว่าควรใช้ไหมครับผมก็ งูเขียวก็ควรหาครับระดับสองขึ้นไปแนะนำเลยอันนี้แนะนำมากๆนะครับถ้าใคร พอมี ruby ก็จัดได้เลยครับแต่ว่าใคร ruby ไม่ถึง ruby สองหมื่นหมื่นสองหมื่นก็ดูคลิป ที่แล้วนะครับพิจารณาเอาครับว่าควรจะเปิดหรือไม่นะครับ สำหรับ Ranger นะครับผมว่ามันจะคุ้มไหมในระยะยาวนะเพราะว่า คุณเปิดไปเนี่ยคุณได้แค่ระดับไม่มีระดับ อะไรพวกเนี้ยมันจะคุ้มไหมนะครับ มันจะคุ้มทุนหรือเปล่าในการเปิดนะครับส่วนตัวผมอยากให้ระดับสามแบบนี้ไปเลยนะครับ นี่ บาวนักบูระดับสามค่อนข้างเก่งมากนะครับ เพราะว่ามัน skill มันจะเยอะกว่าไอ้พวกนี้ไงเยอะเลยอะต่างกันเห็นปะ นี่มัน S ด้วยแหละเนาะ เนี่ยมันจะต่างจากพวกนี้เยอะเลยนะครับ กลายเป็นว่าตัวนี้ tier เหลือต่ำลงแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัด tier อีกรอบนึงนะในปีใหม่นะครับผม โอเคโอเคอัพงูเขียวไปเอาแต้ม แต้มความชำนาญนะครับใกล้แล้ว Infinity Infinity ครับสองอันนี้โอ้โหอนาคต Infinity แน่นอนนะครับแต่ว่ารู้น่าจะเดือน น่าจะมีนาเลยปะเมษาเลยหรือเปล่านะครับ Infinity ได้นะ ก็ต้องรอดูครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ตามนี้ไปก่อนนะครับสำหรับสายฟรีนี่ผมสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพาคุณผู้ชมไปดูก่อน แจ้งเตือนขึ้นอะไรวะ โอเคไม่มีอะไรเนาะมันขึ้นไม่นี่เฉย แจ้งเตือนนะครับนี่ซื้อไม่ซื้อสักบาทนะครับนี่ แล้วก็เกมก็ฝากแก้ด้วยครับผมจะบอกหลายๆคลิปหน่อยนะเพราะว่าเกมฝากแก้นิดนึงเครื่องร้อนมากเล่นใน iPhone นะครับผม เครื่องร้อนจัดเลยนะครับผมก็งงเหมือนกันเกมมันแบบมันเล่นแล้วแบบเล่นไปเรื่อยมันแบบกระตุกอะแล้วทำให้ frame rate กิน frame rate มากแล้วทำให้เครื่องร้อนอันนี้เป็นผลเสียต่อเครื่องเรามากเพราะว่าจะทำให้แบตเราเสื่อมเร็วมาก แบตแบบโอ้โหแบบเหมือนโดนเผาอะคุณผู้ชมคิดอารมณ์นั้นเลยนะแบบโดนเผาแล้วคุณห้ามเล่นเกินครึ่งชั่วโมงเลยอันนี้ผมแนะนำไม่อยากถ้าอยากถนอมเครื่องนะ แต่ถ้าใครเล่นในคอมพิวเตอร์มันจะไม่ค่อยเห็นผลหรอก แต่ว่าถ้าเล่นใน iPhone เนี่ยมันจะเห็นผลมากอันนี้ ก็ฝากแก้นิดนึงครับก็ ก็คอมเมนต์กันผมมาหน่อยครับ ว่า อ่า เครื่องคุณกระตุกกันหรือเปล่าครับ iPhone กับ Android นะครับผม ว่ามันกระตุกไหม iPhone iPad Android นะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมใช้ iPhone เนี่ย มันเล่น สิบห้า นาทีไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าพอ ยี่สิบ นาทีไปแล้ว โอ้โห เริ่มหนักเครื่องแบบ โอ้โห ค้าง ค้างแบบฮา โอ้โห รั่วเลยอ่ะคุณผู้ชม ค้างแบบน่าเกลียดอ่ะ มันไม่ใช่อ่ะคุณผู้ชม เออ ก็ต้องฝากแก้ไขกันนะครับผม โอเค ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องนัทคุงแซ่บๆด้วยครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลาไปก่อนครับ